สวัสดีค่ะ วันนี้มาให้เล่นเกมนะคะ เลือกกองไพ่ ก็ใครอยากเลือกกองไหนก็เลือกเริ่มเลือกเลยนะคะ ก็มีอยู่สามกองนะคะให้เลือก ก็อันไหนที่สะดุดตาก็เลือกรอไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกองที่หนึ่งที่อยู่ซ้ายมือคือสีแดงนี้ก่อนนะคะ ก็วันนี้จะมาหัวข้อที่ว่าความรักที่จะเกิดกับคุณในเร็วๆนี้ แบบรวดเร็วเลยนะ ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะคะ บางทีก็สามวัน ห้าวันไปเลย ว่าจะเกิดอะไรกับคุณนะ คุณจะได้พบเจอข่าวดีในเรื่องราวของความรักในรูปแบบไหนนะคะ ก็เลือกกองไพ่เลยนะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำนายกองแรกที่อยู่ซ้ายมือก่อนนะคะ มาเริ่มกันเลยนะ สำหรับใครที่เลือกชาวกองที่หนึ่งนะคะ ก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ดูเหมือนว่าเร็วๆนี้นะคะ ภายในอาทิตย์นี้หรือบางคนอาจจะเกิดขึ้นภายในอีกประมาณ สามสี่ วัน ห้า วันก็เป็นได้นะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นแบบรวดเร็ว บางคนอาจจะมีการวางแผนคาดการเอาไว้ก็ได้ หรือ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นรวดเร็วนะ อาจจะมีการเดินทางนะ การเดินทางชัดเจนขึ้นมากๆเลยที่จะเกิดขึ้นมากๆๆไม่ว่าคุณจะวางแผนการเอาไว้ก่อนหรือไม่ก็ได้ อาจจะมีการเดินทางมาพบเจอกันของใครบางคน หรือการรอคอยที่คุณต่างคนต่างรอคอยที่จะพบเจอกันนะ มันจะได้มีโอกาสที่ได้มาพบเจอหน้ากันนะคะ ที่อยู่ห่างไกลกันมีโอกาสได้เดินทางมาพบเจอกัน จะทำให้คุณมีความสุขสบายใจเกิดขึ้น จะทำให้คุณมี ความรู้สึกละลาปลดปล่อยจากความที่บางทีอาจจะเบื่อหน่ายในเรื่องของชีวิตประจำวัน ในเรื่องของ ชีวิตส่วนตัวของคุณเนาะ อาจจะมีการ เบื่อหน่ายในเรื่องของการงาน หรือว่ามันอาจจะมีอะไรที่สิ่งแวดล้อมที่ทำให้คุณแบบไม่สบายอกสบายใจนะ แต่การที่ใครรอคอย การ ใครที่อยู่ห่างไกลกันนะมีโอกาสที่เขาหรือคุณจะได้เดินทางไปพบเจอกันนะ หรือถ้าคุณเดินทางแต่คุณไม่ได้คิดคาดการณ์ว่าคุณจะไปพบเจอใคร มีโอกาสนะว่าคุณเดินทางไปครั้งนี้คุณจะได้พบเจอใครคนนั้นนะ อาจจะเป็นคนที่คุณเคยรู้จักหรือไม่ก็ตาม ถ้าไม่ใช่ก็อาจจะเป็นคู่ชีวิต หรือที่มีความสัมพันธ์ในอนาคตกันเกิดขึ้นได้นะ ที่เป็นคนที่จะสร้างความสัมพันธ์ ไมตรีกับคุณในอนาคตได้ อาจจะติดต่อในเรื่องของการงานก็ได้ที่คุณจะได้เดินทางในครั้งนี้ บางคนอาจจะได้เดินทางเพราะการงาน บางคนอาจจะได้เดินทางเพราะท่องเที่ยวหรือ ไปพบปะญาติพี่น้องนะคะ หรือคนที่คุณรอคอยกำลังจะเข้ามาพบเจอคุณนะคะ เพื่อมาพูดคุยหรือ มาเคลียร์แก้ไขปัญหาระหว่างกันนะคะ แต่บางอีกกรณีก็เป็นไปได้ว่าคุณกับเขาไม่ได้มีปัญหากันแค่อยู่ห่างไกลกัน อันนี้ก็มีโอกาสที่จะได้พบเจอหน้ากันเหมือนกัน ส่วนใครที่ความสัมพันธ์ที่มันงอนแง่นหรือว่าคาราคาซังอยู่นะคะ ที่อาจจะมี การ เหมือนกับว่าเออยังงอนง้อกันอยู่อะไรเงี้ย ก็จะมีการวนกลับเข้ามาให้พูดคุยกันนะ ให้ปรับความเข้าใจกันนะ แล้วก็อาจจะพากันไปท่องเที่ยวเพื่อ ฟื้นฟูจิตใจความรู้สึกแย่ๆก็เป็นได้นะ ก็ออกไปจากความรู้สึกแย่ๆเพื่อปรับความเข้าใจกัน มันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณทั้งสองจะได้พบเจอกันแหละ มันจะเป็นช่วงที่ ไม่มีอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นสำหรับคุณนะ ที่คุณจะได้พบเจอกัน แล้วช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์แหละ แล้วใครที่รู้สึกเหงาๆ อยากต้องการใคร เข้ามาเคียงข้าง มันก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณ ต้องการแล้วก็สมหวังนะคะ คนที่เข้ามาเขาก็รอคอยที่จะมาพบเจอคุณนะคะ ในช่วงนี้ ก็คนที่รอความสัมพันธ์ รอการติดต่อ ก็อาจจะมีความสำเร็จสมหวังเกิดขึ้นนะคะ ชาวกองที่หนึ่ง เดี๋ยวมาดูไพ่นางฟ้าเพิ่มเติมให้นะคะ เป็น Oracle Card นะคะ ว่าจะมีข้อความใดส่งถึงคุณนะ ในเร็วๆนี้ ข้อความแรก คุณมีอะไรจะถามนางฟ้าก็ถามอยู่ในใจนะ แล้วดูว่าคำตอบจะเป็นอย่างไร ถามนางฟ้าเทวดาดูแลตัวเอง ดูแลคุณนะ ดูรักษาตัวคุณอะ มาถามว่าบางทีการขอพรอ้อนวอนอะไรต่างๆนานาของคุณอาจจะสำเร็จขึ้นก็ได้นะ แล้วก็ มันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงที่ทำให้คุณรู้สึกว่าใจฟูมีความสุขขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ นั่นแหละมันจะเป็นการที่ เอ่อคุณจะได้พบเจอเหมือนกับมันจะมีพลังอำนาจที่จะส่งเสริมให้คุณได้ไปสู่สิ่งที่มีความสุขใจมากกว่านี้นะมันคุณจะรับรู้ได้ด้วยจาก จิตใจด้วยจากเหมือนกับมีเซนส์รับรู้นะว่า จะทำให้คุณตัดสินใจในเรื่องไหนนะคะ บางที คุณอาจจะเป็นคนที่กำลังคิดหาทางออกไม่ได้ก็ได้นะช่วงนี้ก็เลยนางฟ้าให้แนะนำว่าเดินทางก็ได้เป็นการพักผ่อนเป็นการชาร์จแบตแล้วคุณจะพบเจอสิ่งที่ ค้างคาหรือแก้ปัญหาในใจได้นะอย่างน้อย มันมันจะทำให้คุณได้เดินออกจากจุดที่แย่ๆตรงนี้นะคะ บางทีการพูดคุยกันมันก็จะทำให้การแก้ปัญหาได้ดีขึ้นนะ ไม่ว่าคุณจะไปพูดคุยกับคนสนิทหรือญาติพ่อแม่พี่น้องหรือแม้แต่มาเคลียร์กันระหว่างคนรักหรือคนที่เป็นประเด็นกับคุณนะ หันหน้าเข้าหากันนะคะ ก็มันก็จะเป็นการเคลียร์ปัญหาที่ตรงประเด็นมากที่สุดนะ ก็สำหรับชาวกองที่หนึ่งก็อาจจะสรุปได้ว่าถ้าหากมีการเดินทางพบปะพูดคุยกันเกิดขึ้นนะ อาจจะมีการเคลียร์ใจกันนะ ก็ขอให้คุณเปิดใจ แล้วก็ใช้เหตุผลในการตัดสินใจนะคะ เพราะว่าบางทีถ้าคุณยังมีความรู้สึกดีๆให้แก่กันอยู่ แต่มันเป็นแค่อารมณ์ที่การทำให้คุณมีการโกรธกันงอนกันเกิดขึ้น ถ้าหากว่าคุณทั้งสองคนยังรักกันอยู่นะ ก็ให้มองไปถึงความรู้สึกในจิตใจของตัวเองนะว่าต้องการอะไรแน่ที่แน่ๆคุณต้องการอะไรนะ ต้องการความรักหรือเปล่า ถ้ารักกันก็ให้ปรับจูนความเข้าใจหันหน้าเข้าหากันนะ พูดคุยกัน เปิดอกคุยกัน เพราะว่าการที่เราจะอยู่รวมกันได้ มันต้องมีการพูดคุยปรับจูนกันตลอดเวลานะคะ มันถึงจะไปกันได้ด้วยดี แต่ถ้าหากว่าคุณตัดสินใจแล้ว แน่วแน่แล้วว่า เอ่อ จะขอเดินจากไปจากความสัมพันธ์นี้ ก็ให้ เอ่อ คุยกันให้มันเรียบร้อยนะ ให้มันเด็ดขาด ก็อย่าเอาความรู้สึกที่มันไม่ใช่ในจิตใจของตัวเองมา มาพูดกันนะคะ อย่าใช้อารมณ์เนาะ มันก็จะเป็นการแก้ไขปัญหาได้ที่ดี ได้เป็นอย่างดีนะ แต่ที่แน่ๆดวงการเดินทางนะ มันเด่นชัดมากนะ จะมีคนเข้ามาหา มีคนเข้ามาคุยกับคุณแน่นอนนะคะ ความสัมพันธ์ที่มีการรอคอยกันเกิดขึ้นจะได้พบเจอกัน ถ้าเจอกันแล้วอาจจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นก็ได้นะ อาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการเงินมาด้วยนะ ก็นั่นแหละค่ะ อาจจะมีการเดินทางพากันไปเที่ยวกันก็ได้ด้วยเหมือนกันนะ ก็ชาวกองที่หนึ่งขอให้มีความสุขสมหวังนะ ถ้าใครแพลนที่จะเดินทางแล้ว ก็ขอให้มีความสุขกับการเดินทางในครั้งนี้นะ หรือใครที่ยังโสดอยู่ ถ้ามีการเดินทางในครั้งนี้ก็ขอให้มีการเปลี่ยนแปลงเจอคนรักที่เป็นความรักที่มั่นคงเกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือจะดูกองถัดไปก็ยินดีมากค่ะ ถ้าใครไม่ตรงก็ลองเลือกกองต่อไปได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกองถัดไปกองที่สองค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับจากกองที่สอง ก็ความรักอะไรเรื่องราวกับความเกี่ยวกับความรักนะความรักดีๆหรือจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นเกี่ยวกับความรักของคุณในเร็วๆนี้นะก็ มีพลังงานของ คุณอาจจะได้พบเจอกับคนที่คุณรู้จักนะ เขาคนนั้น อาจจะเป็นคนที่คุณได้รู้จักมาแล้วนะ หรือถ้าไม่ใช่ก็ คนที่คุณจะได้พบเจอหน้าเขาในครั้งนี้ คุณจะรับรู้ได้เลยว่า คุณเหมือนคุณคุ้นเคยเขานะความรู้สึกคุณกับเขามันเหมือนกับคนรู้จักกันมานานมันทำให้สนิทสนมกันง่ายเข้ากันง่ายเหมือนกับรู้ใจหรือมีความต้องการหรือความชอบอะไรที่มัน ไปกันได้คล้อยกันได้หรือตรงกันนะความรู้สึกที่พบเจอกันแล้วมันมีความสุขมันเหมือนเข้ากันง่ายนะคะถ้าไม่ใช่คนที่เคยรู้จักกันในชาตินี้ก็อาจจะเป็นคนที่เคยเรียนรู้กันเคยรู้จักกันหรือเคยพบกันในชาติอื่นๆแล้วมันเลยทำให้คุณทั้งสองเข้ากันได้ง่ายนะเขาคนนี้จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกดีนะ จะพาคุณไปนะออกไปจากความรู้สึกกังวลใจที่แย่ๆนะไม่ว่าคุณจะมีปัญหาติดขัดในเรื่องไหนนะตอนนี้นะก็เขาคนนี้สามารถช่วยเหลือคุณได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรือคุณมีความติดขัดมีความไม่สบายอกสบายใจในเรื่องไหนเขาคนนี้อาจจะให้คำปรึกษาคำชี้แนะหรือ มีแนวทางอื่นๆที่คอยบอกคอยสอนคุณได้แล้วก็พาคุณไปออกจากสถานการณ์ที่แย่ๆได้นะคะ อาจจะมีความสุขร่วมกันในอนาคตก็เป็นได้นะคนคนนี้ รู้สึกว่าเขาแอบชอบแอบรักคุณมานานแล้วนะถ้าไม่ใช่ไม่เพิ่งจะเจอกันก็อาจจะเป็นความรู้สึกของเขาที่มันสื่อว่าเขาพบเจอคุณแล้วเขารู้สึกได้ว่า เขา คุณเป็นคนที่ตรงสเปคเขาหรือโดนใจเขานะเขาอาจจะยังไม่พูดให้คุณรับรู้คือตอนที่เขาพบเห็นคุณอะมันมีความรู้สึกที่ เขา รู้สึกในตัวเองเลยว่า ทำไมคนคนนี้ อ่าละสายตาไม่ได้เลยหรือว่าดึงดูดเขามากอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นบุคลิกท่าทางคำพูดหรืออะไรก็ตามที่ทำให้เขา เอ่อมองเห็นคุณเป็น ตัวตนคุณจริงๆนะมองเห็นแล้วรู้สึกได้ว่า คุณเป็นคนที่เขาชอบมากๆอะไรประมาณนี้นะ ก็และก็เขาคิดไปในอนาคตเลยว่า เขาพบแล้วคนคนนี้แหละที่จะเป็นครอบครัวเดียวกับเขาที่เขาอยากจะสร้างครอบครัวอะไรประมาณนั้นคนคนนี้พบเจอคุณแล้วเขา มีความที่ มุ่งมั่นมั่นคงกับคุณเลยนะเขาไม่คิดว่าเขาจะ เปลี่ยนเปลี่ยนใจไปจากคุณได้นะคะก็มันเป็นความรู้สึกที่ดีงามอาจจะมีการเริ่มต้นความรู้สึกใหม่ๆนะมีโอกาสดีที่ทำให้คุณกับเขาได้พบเจอกันนะบางคนอาจจะ มีตัวเลือกอื่นๆมากมายนะคะ ไม่ว่าคุณหรือเขาเนาะที่อาจจะมีสิทธิ์เลือกหรือยังไม่อยากจะเลือกใครนะแต่แล้วถ้าได้พบเจอกัน คุณกับเขามันจะมีความรู้สึกที่ว่าเจอแล้วคนที่ใช่นะก็คือแบบ ไม่อยากจะ เลือกใครหรือตัดตัวอื่นๆสำรองออกไปแล้วก็เหลือเด่นชัดเพียงแค่เขาคนเดียวอะไรประมาณนั้นนะ เขาก็เหมือนกันถ้าสมมุติเขามีคนคุยก่อนหน้านั้นแต่เขาแบบยังไม่เป็นตัวจริงยังไม่เด่นชัดคุยไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้สึกได้ว่าเขาเจอตัวจริงแล้วนั่นก็คือคุณแล้วเขาก็จะรีบจัดการตัดคนที่ไม่สำคัญออกเพราะว่า เขา เอ่อคิดถึงความ เขาเอาความรู้สึกของคุณมาก่อนน่ะนะเขาก็ไม่อยากให้คุณเสียใจอะไรเงี้ยยิ่งคบกันยิ่งพากันไปใน ทิศทางที่ดีนะเพราะว่าเหมือนกับเขาจะเข้ามาช่วยเหลือให้คำชี้แนะคุณได้นะคุณทั้งสองคนอาจจะพูดคุยกันถูกคออาจจะมี ความรู้หรือเอ่อมีประสบการณ์หรือพูดคุยกันถูกคอเข้าใจกันพูดคุยกันในเรื่องเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยมีความถนัดที่คุยกันแล้วมีแต่ความสุขกายสบายใจนะก็ จึงทำให้คุณทั้งสองคน มีความสัมพันธ์ที่ไปกันได้ด้วยรวดรวดเร็วนะความรู้สึกที่มันดีอะแต่บางคนอาจจะ เพิ่งจบกับความรู้สึกแย่ๆมานะก็มันก็ทำให้ คนคนเนี้ยที่คุณเจอกันอะไม่ว่าเขาหรือคุณอะที่ว่ามีความรู้สึกที่แย่กันมาก็มันก็เวลาพบเจอกันแล้วก็จะทำให้ อ่าเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีอะความรู้สึกในใจของคุณที่มัน มีความรู้สึกอึมครึมไม่มีความสุขอะแต่คนคนนี้จะทำให้คุณ มีชีวิตชีวามีความสุขอีกครั้งทำให้คุณลืมความโศกเศร้า แล้วก็ออกมาจากสิ่งที่คุณแย่ๆได้ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกหรือหน้าที่การงานก็สามารถคุยกันได้นะคะคนคนนี้ ชาวกองที่สองนี้ก็น่าจะมีการเดินทางเหมือนกันนะ มีการเดินทางขึ้นมาเหมือนกัน เพื่อมาเจอหน้ากันหรือ ใครที่รอคอยให้มีการเปลี่ยนแปลงการเดินทางอะไรต่างๆนานาหรือเปลี่ยนแปลงอ่ะชีวิตมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้ถ้าไม่ใช่การเดินทาง ก็คือความรู้สึกที่คุณอึมครึมแย่ๆหรือปัญหาที่คุณติดขัดอ่ะมันจะถูกการแก้ไขนะจะได้มาพบเจอกันเหมือนคุณทั้งสอง เหมือนกับถูกชะตาลิขิตชีวิตไว้แล้วว่าต้องมาเจอกันและสามารถแก้ปัญหาให้กันและกันได้นะ แล้วมาดูไพ่นางฟ้าให้คำแนะนำว่า ให้คุณมองใน ในทิศทางที่เป็นบวกเอาไว้นะถ้าคนที่มีความรู้สึกแบบเศร้าแล้วก็เหมือนกับออกไปจากปัญหาไม่ได้แก้ไขไม่ได้ให้คุณมองในแง่บวกเอาไว้แล้วคุณจะพบเจอสิ่งดีๆเข้ามานะ อย่างน้อยก็จะมีคนเข้ามาช่วยคุณไงคนที่พูดไปนะก็นั่นแหละคิดบวกเอาไว้อย่าเพิ่งคิดลบอย่าคิดว่าปัญหามันไม่มีทางแก้ไขมันไม่มีทางออกนะแล้วมันจะมีแสงสว่างเข้ามาจะมีคนมาช่วยเหลือให้คุณได้ แก้ออกแก้ไขออกไปจากปัญหาตรงนี้ได้นะแล้วคุณก็จะมีความสุขกายสุขใจแค่คุณได้เปิดใจเปิดทางแล้วก็อย่าเพิ่งไปคิดลบว่ามันจบละมันทางตันละอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ ถ้าคุณต้องการที่จะ อ่า คุณต้องการที่จะออกไปจากปัญหาตรงนี้คุณสามารถให้ใครก็ได้ช่วยหรือร้องขอพูดเอ่ยปากนะเพราะช่วงนี้คุณอาจจะเป็นช่วงที่ เอ่อดาวพุธส่งเสริมการใช้คำพูดคำจาทำให้คุณแก้ปัญหาได้บางคนใช้คำพูด แล้วทำให้มีเงินเข้ามาอะไรเงี้ยบางคนที่ มีการมีอาชีพที่ใช้คำพูดอะค้าขายช่วงนี้จะโกยเงินได้ดีเลยนะแล้วก็เอ่ยปากอะไรใครก็ช่วยเหลือพร้อมช่วยเหลือเต็มที่นะคะช่วงนี้คุณจะเป็นแบบนี้นะถ้าคุณติดขัดปัญหาคุณอย่าไปคิดเองเออเองคนเดียวคุณแก้ไขคนเดียวไม่สำเร็จคุณก็หาคนช่วยคนที่พร้อมจะช่วยเหลือคุณเขากำลังจะเข้ามาพบเจอคุณเขามีความจริงใจให้กับคุณคนคนนี้นะไม่คิดจะเอาเปรียบดูพลังงานแล้วไม่มีการเอาเปรียบคุณแล้วก็ พร้อมที่จะช่วยเหลือนะเขาดูดูแล้วเขาก็ชื่นชอบคุณแหละนะเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณแล้วก็มันเป็นโชคชะตาชีวิตที่ทำให้คุณได้มาเจอกันคุณอาจจะมีปัญหาเพื่อให้มีคนเข้ามาช่วยเหลือคนคนนั้นก็คือเขานั่นเองนะสลับพลังงานกันเองได้นะคะเพราะว่าเป็นการดูโดยรวมนะคะดึงพลังงานโดยรวมมาดูก็ลองสลับพลังงานกันเอาเองเผื่อคุณเข้ามาดูอาจจะเป็นลองใช้คำพูดคุณกับเขาเอาเองนะไม่ว่าเป็นเพศหญิงเพศชายนะคะสลับพลังงานกันเอาเองนะ นั่นแหละค่ะ แล้วก็สิ่งที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลนี้จะเกิดขึ้นในอีกไม่ช้านี้นะ ใครที่มีปัญหาอึดอัดนะในใจบอกได้เลยว่าความสุขกำลังจะเข้ามาจริงๆนะคะ อย่างน้อยคุณก็มี เอ่อ พลังงานของ เอ่อ ไอ้กระต่ายสามตัวเนี่ยที่มันเป็นบ่งบอกถึงพลังงานที่มีความสุขที่วน วนไม่รู้จบเหมือนกันนะ แล้วก็ยังมีไพ่ สิบถ้วย แล้วก็ Three Helix เหมือนกันนะ เพราะว่ามันส่งเสริมพลังงานกันเลยนะคะ แล้วก็ยังมี King Cup ด้วยเนาะ King of Cup นี่ก็นั่นแหละคนที่พูดไปทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะ ใครเลือกกองที่สองก็ใครที่มีปัญหาก็อย่าเพิ่งไปท้อนะคะ พลังงานดีๆกำลังรอคุณอยู่นะ ถ้าเชื่อมั่นพลังงานไพ่ก็ขอให้เชื่อมั่นพลังงานตัวเองที่จะมีความศรัทธา มีความที่จะเชื่อมั่นในตัวเอง พร้อมที่จะฝ่าฟันอุปสรรคออกไปให้ได้นะ มีคนที่พร้อมจะช่วยเหลือ เพียงแต่คุณเอ่ยปากเขาก็ได้นะ ขอให้เขาช่วยหรือพูดคุยอะไรกับเขา เดี๋ยวเขาจะมีช่องทางมีการชี้แนะพูดคุยหรือเข้ามาช่วยเหลือคุณก็เป็นได้นะ ก็ใครชื่นชอบก็เมนรับน้อมรับได้เลยนะ หรือใครมีเวลาว่างไปต่อกองที่สามกันนะคะ มาค่ะ เรามาต่อกันที่สาม กองที่สามกันนะคะ ใครที่เลือกกองที่สาม มาฟังกันเลยนะว่าสิ่งอะไรต่างๆ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะ เกี่ยวกับความรักเป็นพิเศษเลย จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นนะ เกี่ยวกับคุณบ้างนะคะ มาเริ่มกันเลยเนาะ จะได้ไม่เสียเวลา ก่อนหน้านั้นดูเหมือนว่าอาจจะมีเรื่องราวต่างๆนานาที่คุณมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นนะ ระหว่างความรัก ระหว่างคู่รัก ระหว่างคู่ของคุณน่ะ อาจจะมีความแบบไม่สบายอกสบายใจกันเกิดขึ้น เรื่องวุ่นวายต่างๆนะ มันกำลังจะถูกขจัดออกไปนะ คุณจะจัดการกับมันได้ตรงจุดเลยนะ ขจัดจุดสิ่งต่างๆที่เป็นอุปสรรคที่เป็นจุดอ่อนในชีวิตของคุณออกไปได้จบสิ้น บอกได้เลยว่าเป็นการจัดการอย่างได้สุดเสร็จสิ้นแบบว่าสิ้นสุดแบบไม่มีปัญหาอีกแล้ว นั่นก็คืออาจจะเป็นการที่คุณได้ตัดอะไรออกไป สิ่งที่มันไม่สำคัญ สิ่งที่มันไม่จำเป็น สิ่งที่มันไม่มีคุณค่านะ คุณอาจจะตัดออกไปเลย หรือคุณได้แก้ไขให้มันเด็ดขาดอะ ให้มันแบบตอบโจทย์อะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่เข้ามาอย่างรวดเร็ว ที่คุณอาจจะไม่ทันตั้งตัวก็เป็นได้ บางทีบางคนที่ก่อนหน้านั้นมีความไม่สบายอกสบายใจ อาจจะมีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นนะ ใน ความรักในชีวิตของคุณนั่นแหละ คุณจัดการกับมันได้ คุณเปลี่ยนแปลงมันได้ แล้วอาจจะมีเรื่องราวดีๆ เหมือนกับคุณได้เริ่มต้นใหม่ กับใคร มีคนเข้ามาในชีวิตในหัวใจของคุณให้มันมีความกระชุ่มกระชวยก็เป็นได้ คนคนนั้นอาจจะมี เสน่ห์ในตัวเองนะ อาจจะดูพราวสักหน่อย อาจจะมีเสน่ห์อะ ถ้าเป็นคุณเป็นผู้ชายก็อาจจะมีผู้หญิงที่มี โอ้ แบบว่า เซ็กซี่ หรือว่า มี เซ็กแอพพีลอะ ที่ว่าดึงดูดสายตาของทุกคนนะ แล้วคนคนนี้ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็เหมือนกับว่าคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไปในทิศทางที่ดีมาก สวยเฉี่ยวแบบเซ็กซี่ หรือว่าเป็นที่หมายปองของคนหลายคน ถ้าคุณเป็นผู้หญิง ก็จะมีผู้ชายเข้ามาหมายปองคุณนะ เหมือนกับคุณมีเสน่ห์มีออร่ามากมาย แล้วอีกอย่างหนึ่งคุณพร้อม บอกได้เลยว่าคุณพร้อมมากตอนเนี้ย ไม่ว่าคุณอาจจะโสดก็ได้ ยิ่งโสดคุณยิ่งแบบบริหารเสน่ห์ได้สบายเลยนะ ก็เลยแบบมีความพรั่งพร้อมมากๆที่จะดึงดูดสายตาให้ทุกคนเข้ามา พูดคุยเข้ามาจีบเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณนั่นเอง เหมือนมีความพร้อมมาก แบบดูแลตัวเองให้ดูดีมีสง่าราศี แล้วคุณแบบ มีไม่ติดขัดเรื่องการเงินอะ มีเงินมีอะไรที่พอใช้จ่ายใน ในชีวิตคุณแบบสบายๆอะ ก็เลยแบบ อืม มีแต่คนแบบหมายปองอะ คือคุณ เพอร์เฟกต์อะ อะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องไปแบบดูแลอะไรมากมายอะไรประมาณนั้นนะ คือคุณดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีอะนะ แล้วก็ก่อนหน้านั้นอาจจะมีเรื่องราวที่มันกระทันหันทำให้คุณเสียใจก็ตาม แต่คุณได้เปลี่ยนแปลงตัวเองอะ จนสิ้นเชิงอะ จนแบบดูไม่ออกอะว่าคุณผิดหวังมาหรออะไรอย่างเงี้ย ดูมีเสน่ห์สวยปิ๊ง เป็นผู้ชายก็ มีเสน่ห์อะ พราว มี สาวๆเข้ามาหาอะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาที่ดูเอ่อมีเสน่ห์ แล้วก็ยังมีฐานะการเงินนะ บางคนนะ ที่แบบ มีดึงดูดให้สาวๆเข้ามาได้อะไรอย่างเงี้ย ดูดีอ่ะ คนที่กองที่สามนะ ดูแล้วอ่ะ ดึงดูดให้ทุกคนเข้ามา ไม่งั้นก็คุณก็เปลี่ยนแปลงบุคลิกของตัวเองอะ ดูดูแล้วอะ เหมือนกับให้มันมีเสน่ห์อะ ใครมองใครก็ชื่นชอบคุณนะ แล้วจะบอกได้เลยคนที่เข้ามา โอ้ เจอรักที่ดีด้วยสิ แสดงว่าก่อนหน้านั้นเป็นคู่กรรม คู่ เวรกันนะคะ มันไม่ใช่คู่บุญคู่กุศลละ ที่คุณตัดออกไปแล้วชีวิตคุณดีขึ้นเลยนะ แล้วก็เหมือนกับว่าบางคนก็ดูแลตัวเองให้มันดูเด็กลงก็เป็นได้ หรือคนเข้ามาอาจจะอายุแตกต่างจากคุณ อาจจะดูบุคลิกหน้าตาอาจจะเป็นเด็กน่ารักน่าใสอะไรอย่างเงี้ย หรือคุณก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนแปลงตัวเองก็เป็นได้นะ ก็คือว่ามีความรักมุ้งมิ้งกันเกิดขึ้นอีกที เป็นความรู้สึกที่ดีต่อใจดีต่อกันนะ แล้วก็อาจจะพัฒนาคุยแล้วก็คบกันไปแบบถึงขั้นมีครอบครัวนะ มีสร้างบ้านสร้างครอบครัวด้วยกันได้เลย เป็นความรักที่ดีนะ ชาวกองนี้แบบพลังงานออกมาดีมาก แล้วก็เน้นไปถึงว่าเป็นความรักที่มั่นคง มีทั้งสิบถ้วย มีทั้ง The Lover แล้วก็สี่ไม้เท้าเกิดขึ้นนะ บอกได้เลยว่ากองนี้ โอ้โห เด่นชัด เด่นชัดมาก แต่คุณต้องออกตัดอะไรในสิ่งที่แย่ออกไปก่อนนะ แล้วคุณจะจะต้องออกมาจากสิ่งที่คุณหนักอกหนักใจ สิ่งที่คุณจะต้องเดินหันหลังให้กับสิ่งแย่ๆออกไปก่อน หรือถ้าคุณก็ต้องตัดไอ้แก้ปัญหาให้ตรงจุดอะนะ มันจะมีการตัดสินใจแล้วก็ทำอะไรที่แบบปุบปับฉับพลันอะที่คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะ ถ้าใครคิดที่จะทำแบบนี้บอกได้เลยว่าพลังงานที่หลังจากที่คุณทำไปอะมันจะดีมากๆเลยนะคะ ก็นั่นแหละ คุณจะกลายเป็น ไม่หญิงหรือชายก็มีเสน่ห์ในตัวเองที่คนอื่นๆหมายปองเยอะเลยแหละนะ มีคนรออีกเยอะแยะนะ อย่าไปคิดว่าจะไม่เจอคนดีๆนะคะ ใครไม่ดีใครไม่เห็นคุณค่าก็ตัดทิ้งไปนะ ก็บอกได้เลยไพ่นางฟ้าขอมาขอมาสมทบหน่อยว่าจะเป็นอย่างไร บอกแล้วบอกแล้วว่าคุณตัดไปแล้วมันจะเป็นความรัก เอ้ยมันจะเป็นความความสุขอะ Big Happy อะที่มันจะเป็นความเปลี่ยนแปลงเข้ามาในชีวิตของคุณน่ะ ความสุขมากมาย ความสุขแบบใหญ่ๆอะ Big Happy Change นะ ก็นั่นแหละค่ะ แล้วก็คุณได้พบเจอเป็นชีวิตในอีกรูปแบบหนึ่งอะที่คุณจะออกมาจากจุดแย่ๆของคุณน่ะ มันไม่ใช่ว่าค่อยๆเปลี่ยนไปทีละนิดทีละนิดออกมาแล้วคุณไม่เจอใครคุณจะเศร้าคุณจะเหงานะ ไม่ใช่นะ ขอให้คุณมั่นใจก้าวขาออกมาเลย เนี่ยไพ่ที่คุณต้องมั่นใจก้าวขาออกมา แล้วคุณจะเจออีกเลเวลหนึ่งอีกแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ อีกโลกหนึ่งอะที่คุณไม่คิดว่ามันจะทำให้คุณมีความสุขมากกว่านี้ ถ้าคุณได้พบเจอแบบนี้จริงๆ ถ้ามีใครที่ตรงกับพลังงานนี้คุณจะได้รับรู้และคุณอาจจะคิดว่าทำไมฉันไม่ออกมาเร็วกว่านี้ ทำไมฉันไม่คิดได้เร็วกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงข้างหน้าจากการที่คุณตัดสินใจนี้ มันดีมากๆ คุณไม่ต้องไปอะไรอาวรณ์สิ่งที่ผ่านมาในอดีตในชีวิตที่คุณมีแต่ความวุ่นวายใจนะคะ ที่คุณแบบมีความไม่สบายใจเกิดขึ้นนะ นั่นแหละ มันจะเป็น perfect timing เลยนะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นขอให้คุณมั่นใจเลย เดินก้าวออกมา ถ้าอะไรที่มันทำให้ดึงฉุดชีวิตคุณลงลงไปนะ ดึงรั้งไว้ไม่ให้ชีวิตคุณได้ขึ้นมา ขอให้คุณตัดในสิ่งนั้นออกไป และชีวิตคุณจะดีนะ ชาวกองที่สาม แล้วไพ่นางฟ้าบอกว่า คุณพร้อมหรือยังที่คุณจะเจอ ขอให้ทำตามที่พลังงานไพ่บอกทุกกองนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ มันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ใครเลือกกองไหนก็ขอให้สมหวังสมปรารถนา ขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความสมหวังกันทุกๆท่านนะ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ